ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ไอ ดี Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะแถม Yada Game Center นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ ห้า ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada Game Center ครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะครับผมรบกวนนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กด Subscribe ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับเรานะครับไม่ได้อยู่กันในเกมมือถือนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มีชื่อว่า One Piece Odyssey นะครับทุกคนอ่ะผมจะมาอัปเดตนะครับตัวอย่างจาก ดี อี วี Diary นะครับพร้อมเปิดทางการเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมเปิดทางการก็คือภายในปีนี้แหละนะครับท่านผู้ชมภายในปีนี้แต่ว่าเรื่องระบุวันที่ชัดเจนเดือนที่ชัดเจนเนี่ยอันนี้ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าทางตัวเกมนะครับหรือว่าทางการเนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศออกมาชี้แจงนะครับทุกคนแต่ว่าเขาพูดแล้วว่าจะพร้อมเปิดให้บริการในภายในปีนี้นะครับสำหรับตัวเกม One Piece Odyssey นะเกมนี้นะครับมีอยู่ใน พี ซี นะครับอ่า พี ซี นะเกม สาม ดี เจ อาร์ พี จี ครับจาก ไอ พี One Piece นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเกมนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเคยดูคลิปผมไปแล้วหรือว่าถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่งละกันนะหรือว่าถ้าอยากฟังรายละเอียดหรือว่า trailer เต็มๆก็สามารถไปดูได้ที่ช่องผมเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้เลยละกันนะครับสำหรับใครอยากดูตัวเต็มก็แค่คลิกไปนะครับท่านผู้ชมอ่ะเกมนี้นะครับท่านผู้ชมเป็น ไอ พี One Piece นะออกผจญภัยสำรวจครับทุกคนลิขสิทธิ์แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์โคตรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน เออก็ลิขสิทธิ์แท้นั่นแหละนะครับทุกคนเป็นเกมสำรวจนะครับเกาะร้างกลางพายุหรือว่าค้นหาพ้องเพื่อนนั่นเองนะครับโจรสลัดหมวกฟางที่กระจัดกระจายไปยังสถานที่ต่างๆเนาะโดดเด่นครับด้วยระบบสำรวจนะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าภาพเนี่ยคุณภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ภาพสวยมากนะครับผมอืมเนี่ยคือน่าเล่นมากๆเลยนะครับ เฉพาะตัวละครเนี่ยเห็นไหมรายละเอียดของหน้าเขาเนี่ยนะครับก็คือลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับก็เก็บรายละเอียดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมีตัวละครมากมายให้เราเลือกครับไม่ว่าจะเป็นลูฟี่โซโลนะครับอ่าอูซบก็คือมาหมดนั่นแหละนะครับทุกคนแต่ว่ายังไงก็ต้องรออัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ชอปเปอร์นะครับอ่าสามารถสำรวจโพรงใต้ดินได้นะครับผสมผสานการต่อสู้แบบสลับกันโจมตี turn-based นั่นเองนะครับและยังได้อาจารย์โอดามาช่วยดีไซน์ด้วยนะครับอ่า ตัวละครเนี่ยค่อนข้าง น่าเล่นมากๆเลยทุกคนดูดิเห็นไหม เออ ดู โอ้โห อันนี้เป็นเพียงภาพตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะถ้าใครอยากดูเต็มอย่างที่บอกไปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเกมเนี่ยมีกำหนดวางจำหน่ายนะครับบน พี เอส โฟร์ นะครับ พี เอส ห้า พี เอส สี่ Xbox และ พี ซี ภายในปีนี้นะท่านผู้ชมยังไงก็รอติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องPLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ